สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้
วันนี้มาดูอะไรเปิดตัว
เปิดตัว ชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
เคนคอโซค่ะ cane corso ตัวนี้พ่อใหม่
พ่อหมายชื่อพันธุ์
ตัวนี้ชื่ออัลบ้านะคะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
อัลบ้านะครับ
Formentino ของเรา
โอ้โห
มาใหม่นะคะ
อลังการงานสร้างตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่จริงนะคะ ใหญ่มากๆเลยตัวนี้นะคะ
ธรรมดาเคนมันมันไม่ได้ดึงผมอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ
อันนี้มันโคตร alert เลยอะ
ใหญ่มากเลย นี่ขนาดผอมนะ
ครับ
นี่ยังไม่สองขวบนะคะ
ครับ
สุนัขเพิ่งขวบกว่าๆเองนะคะ
ครับพี่ยิ้มอะไร
ใหญ่มากแต่มาถ่ายกับพี่อะไรที่ใหญ่มันจะเหลือตัวเล็กนะคุณเป้ <laughs> ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วหัวสวยมาก นี่เราผสมไปแล้วนะคะสามสี่แม่นะคุณเป้นะเราผสมไปแล้วแล้วผสมเก่งมากนะคะพ่อพันธุ์ตัวนี้ผสมธรรมชาติอย่างเดียว
ครับแล้วผสมเก่งมากนะครับ
ไม่ต้องการแบบเรียกว่าให้รีดน้ำเชื้ออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ปกติหมาใหญ่เนี่ยการขึ้นตัวเมียเนี่ยนะคะ มันจะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาแต่ตัวเนี้ยโอ้โหแป๊บเดียว
ขึ้นเองธรรมชาตินะครับ
ใช่ธรรมชาติเลยค่ะ
เดี๋ยวดู
เก่งมาก
เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับโอ้โห body มันสุดยอดเลย
ยาวเดี๋ยวรอขอให้หนาอีกหน่อยนะคะ ตัวนี้สุดๆ นี่ยังบางอยู่นะคะเพิ่งมา
เขาย้ายบ้านมานะพี่นะเพราะมันหมาอยู่กับเจ้าของนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อยู่มาแบบมามาโตอ่ะโอ้โหไม่กินเลยตอนแรกๆนี่นี่เขานี่นี่เริ่มคุ้นนะครับ
มา <laughs> ไม่กินเป็นอาทิตย์นะคะ นี่เริ่มคุ้นเริ่มโอเคนะคะ
พอได้เจอตัวเมียไปสักหนึ่งดอก
ใช
กิน่เก่งขึ้นมาทันที มันบอกว่ากูต้องมีแรงแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกูอยู่ไม่ได้ สาวๆเยอะที่นี่
<laughs> ตัวนี้พี่บอกได้เลยนะคะ ตัวนี้ตั้งแต่พี่นำ cane corso เข้ามาหลายตัวมากนะคะ ในไทย ตัวนี้ใหญ่ที่สุดตั้งแต่พี่นำเข้ามานะคะ
ไม่ใหญ่ยังไงพี่ธรรมดาเคนมันตัวเท่านี้เอง
<laughs> ใช่นี่นี่
เนี่ยมายืนคู่กับผมเนี่ยธรรมดาเคนมันแค่เลยเข่ามานิดเดียวนะหัวไหล่นะ
ใช่ใหญ่มาก ใช่ใช่ใหญ่ใหญ่สูงสูงและยาวด้วยนะคะตัวนี้ไม่ได้สูงอย่างเดียว
ตัวนี้สูงมาก ครับ
สูงใหญ่สูงใหญ่จริง ๆ ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ผสมไปหลายแม่นะครับ
ใช่ ไว้มารอลูกเคนยักษ์ชุดก่อนที่ที่เราเคยลงนั่นก็ยักษ์แล้วนะ
คือถ้าใครมีตัวเมียชุดนู้นเนี่ยอีกปีกว่าเนี่ยมาใส่กับพ่อนี้นะโอ้โหอร่อยเลย
ใช่ตัวนี้ยักษ์มาก ตัวนี้ยักษ์มาก
แล้วพ่อตัวนี้เราเราไม่เปิดผสมกับใครๆเลยนะครับ
ไม่เปิดทุกตัวก็ไม่เปิดค่ะไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะคะ
ครับ แล้วก็เราจะเปิดเฉพาะคนที่ซื้อหมาเราไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ลูกสุนัขเราจะพัฒนาบูเอ่อ cane corso ให้ตัวใหญ่นะคะ
ครับและสีสวยนะครับ
ใช่ คือบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเคนกับบัว ดูต่างกันไหม คือจริง ๆ เคนสูงความสูงสูงนี่เท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าบัวจะหนากว่าแต่เคนตัวนี้ไม่น้อยหน้านะคุณเป้
ครับ ตัวนี้เผลอๆแม่ง
นี่ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ไม่น้อยนะ
นี่สูงพอๆกับไอ้คอเลยเนี่ย
ใช่สูงมากสูงมากกว่าจะได้มาเจรจากันมานะคะ ตัวนี้
จ่ายตังค์แล้วจะคืนตังค์อีกบอกเจ้าของบอกไม่ขาย
<laughs> เจ้าของร้องห่มร้องไห้มากมายเลยอ่ะเพราะว่ารักมาก
แต่ไม่เป็นไรพี่ ได้มานะครับตัวนี้สวยมากใหญ่มากนะครับ
นะคะ ยังไงใครอยากชมตัวจริงนะคะ หรือว่าอยากมาดูว่าใหญ่ยังไงขนาดไหน และเป็น Formentino คือสียังไงนะคะ
ครับ
มาชมได้นะคะ เรานอก
อยากจองลูกนะไม่อยากจองลูก
อยากจองลูกโอ้โหยังเพิ่งผสมไปเป็นตัวยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่า แต่ถ้า
<laughs> ถ้าใครจะจองก็มา waiting list ไว้ได้นะคะ
บอกราคาได้นิดหน่อยแล้วกันสตาร์ทให้ตัวละห้าหมื่น
อ๋อ โอ้สตาร์ท
สตาร์ทสตาร์ท
เอาเหรอเอาเหรอนี่นี่นี่ไม่ได้คุยกันเลยนะเนี่ย
สตาร์ทสตาร์ท ไม่ได้คุยครับ
บอกกันเลยนะเนี่ยใช่ไหม
สตาร์ทห้าหมื่นหรือเป็นคนชอบถามไหมเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> อ่า
แต่ตัวนี้ต้องพิเศษนะครับเพราะมันใหญ่จริงๆนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็น Pedigree เอฟ ซี ไอ นะคะ ที่นำเข้ามา ฟาร์มเราจะเน้นสี อันนี้อีกนิดนึงนะคะ หลายคนบอกว่า เอ้ย พันธุ์แท้หรือเปล่า มีถามเข้ามาใช่ไหมคุณเป้
เยอะมากครับพี่
บอกว่าเห็นสุนัขเราสีแปลกๆเนี่ย พันธุ์แท้ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ คือคือ
ที่ฟาร์มไม่ได้ทำลูกสุนัขพันธุ์ผสมนะคะ
ครับ คือคือ cane corso มันติดติดรูปใน Google นะครับคือ
ใช่จะติดกันแต่ว่าสีดำสีดำจริง
สีดำครับ
ๆ ไม่นะคะ cane corso มีหลายสีมาก ของเรามี black tan นะคะ มี blue tan
ครับ
นะคะ มี merle ด้วยนะคะ ตัวนี้ โอ้โหคึกคึกคึกสุด
คือครับอย่างกับม้าเลย
ๆเลย นะ โอ้โห อารมณ์ดีอารมณ์ดีเลยนะคะ น่ารักมากเลย
เรามีทุกสีนะครับ
เรามีทุกสีนะคะ
ที่เป็นสีใหม่ที่โลกกำลังนิยมนะครับไม่ใช่ว่าแค่
ใช่
Google นะ
ใช่
อเมริกาตอนนี้มันเล่น black tan หมดแล้วนะครับ black tan เรามีเดี๋ยวตอนหน้าเราพามาดูลูก
ใช่ black tan เรามี
black tan เกิดใหม่นะครับ
ใช่ใช่ใช่นะคะ พี่ชอบด้วยในส่วนตัวนะคะ black tan เป็นสุนัขที่สีสวยแม้กระทั่งบัวเราก็มี black tan แต่นี่เคนนะคะบางคนเกรงว่าเฮ้ยเอ้ยผสมอะไรมาหรือเปล่าไม่ต้องค่ะ
ครับ ครับ
มาดูรูปลักษณ์ลักษณะมันสามารถบอกได้นะคะ
ครับ
ว่าพันธุ์แท้เป็นยังไงอะไรยังไง แต่เราชอบสีแปลกเน้นสีแปลกนะคะ
ครับ
สีธรรมดาเราไม่ทำ
ครับ
ใช่ไหมคุณเป้นะคะ
ครับ
นี่ลากเป็นยังไง ลากเป็นยังไงมังนี้เถอะมังนี้ <laughs> ยิ่งลากยิ่งใกล้ชิดรั้วนะเนี่ย
โมโห
คุณ <laughs> คุณเป้แทบจะดึงไม่ไหวนะเนี่ย
อ่ะ ไปครับอย่างนั้นเดี๋ยว
นะ
ขอตัว
อ่าได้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 นะคะ
ฮะ
ยังไงไว้อยากชมมาชมตัวจริงกันนะคะ ที่ Asia Big Dog นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ติดตามเพจ Asia Big Dog นะคะหรือโทรหาพี่
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า แปด เจ็ด สาม เสาร์อาทิตย์ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
ไปที่สวนก็ได้นะคะ Potter Pet Shop
ครับไป ชม เรามีลูกเคนอยู่ที่ร้านด้วยตอนนี้
เรามีลูกเคนอยู่นะคะ แต่ว่าพ่อหมาจะเอาไปโชว์หรือบ้างบ้างหรืออะไรเงี้ยเป็นบางอาทิตย์นะคะยังไงสอบถามกันมาได้ว่าเอ้ยอาทิตย์นี้มีหมาอะไรไปโชว์
ครับ ครับ ครับ
นะคะ เราจะสลับกันไปให้ดู
ครับ
ตรงนั้นนะคะ
ครับ
ได้เลยไปะงั้นวันนี้เอาหันหน้าลาลาลา
โอเคงั้นเดี๋ยวลากันเจ้า หันหน้าลาหน่อย
เอาบ้าลาด้วย <laughs> นะคะ งั้นลากันไปก่อนนะคะวันนี้
ครับผมอ่ะตอนนี้สวัสดีคร
ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
เอาบ้าคิดถึงเมียแล้ว
<laughs>